เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อว่าเส้าฮานในมณฑลหูหนาน เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม คศ 1893 ชีวิตของเหมาเจ๋อตงเริ่มต้นขึ้นในครอบครัวชาวนาที่มีฐานะปานกลาง ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาก็มีโอกาสได้รับการศึกษาเบื้องต้นที่ช่วยเปิดโลกให้เขา ในช่วงเวลานั้น จีนกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการปฏิวัติทางการเมืองที่เกิดขึ้นในราชวงศ์ชิง เหมาได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดปฏิรูปและเริ่มสนใจในลัทธิมาร์กซิสที่กำลังแพร่หลายอย่างรวดเร็ว เขาจบการศึกษาจากโรงเรียนฝึกครูและเริ่มต้นก้าวเข้าสู่โลกของการเมือง การเข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์จีนในปีคศ 1921 เป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ทางการเมืองของเหมา เขาไม่ได้เป็นเพียงสมาชิกธรรมดา แต่เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรค และมีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งกลุ่มกองกำลังปฏิวัติในชนบท เหมาเชื่อว่าชาวนาคือกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประเทศ เขาได้วางแผนยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าการล้อมเมืองด้วยชนบท ซึ่งแตกต่างจากแนวคิดปฏิวัติแบบดั้งเดิม ทำให้เขากลายเป็นผู้นำกองทัพแดงของจีน ในช่วงปีคศ 1934 ถึง 1935 เหมาได้เป็นหัวหน้าการเดินทัพทางไกล ซึ่งเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่า 9,000 กิโลเมตร เพื่อหลบหนีกองกำลังของพรรคก๊กมินตั๋ง แม้ว่าจะต้องสูญเสียกำลังพลจำนวนมาก แต่การเดินทัพนี้กลับสร้างความสามัคคีในพรรคและทำให้เหมาได้รับการยอมรับในฐานะผู้นำสูงสุด หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง เหมาได้นำพรรคคอมมิวนิสต์ชนะสงครามกลางเมืองและก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนในปีคศ 1949 ในฐานะผู้นำประเทศเหมาเริ่มต้นโครงการปฏิรูปครั้งใหญ่ เช่น การปฏิวัติวัฒนธรรมและโครงการก้าวกระโดดไกล ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาประเทศให้กลายเป็นอุตสาหกรรมและลดความเหลื่อมล้ำในชนบทแต่โครงการเหล่านี้กลับนำไปสู่ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจและความอดอยากที่รุนแรง ทำให้ประชาชนต้องเผชิญกับความทุกข์ยากอย่างมาก เหมายังเป็นนักคิดที่สร้างอุดมการณ์ใหม่ในชื่อ ลัทธิเหมา ซึ่งเน้นการปฏิวัติในชนบทและการต่อสู้กับจักรวรรดินิยม นอกจากนี้เขายังมีบทบาทสำคัญในการเจรจาสร้างสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาในปีคศ 1972 โดยการต้อนรับประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ซึ่งนับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองโลก แม้ว่าเหมาเจ๋อตงจะเสียชีวิตเมื่อวันที่ 9 กันยายน คศ 1976 แต่เขายังคงเป็นที่เคารพนับถือในฐานะบิดาผู้ก่อตั้งประเทศจีนยุคใหม่ อย่างไรก็ตามผลกระทบจากนโยบายที่ล้มเหลวทำให้เขาถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเหมายังคงเป็นบุคคลสำคัญที่เปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์จีน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับขบวนการปฏิวัติทั่วโลกในยุคต่อมา ขอบคุณที่ชมรับค่ะโปรดกดติดตามเล่าเรื่องตอนต่อไป